สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับการเรียนออนไลน์ในวิชาคณิตศาสตร์นะครับ บทเรียนที่เราจะเรียนในวันนี้ยังอยู่ในบทที่สอง การบวกการลบจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสน ในเรื่อง การหาค่าของตัวไม่ทราบค่าจากประโยคสัญลักษณ์การบวกนั่นเองครับ สำหรับคุณครูผู้สอนวันนี้คือคุณครูธนกรไมตรีหรือว่าครูกันนั่นเองครับ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้คือ นักเรียนสามารถหาค่าของตัวไม่ทราบค่า ในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกของจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสน นั่นเองครับ สำหรับวีดิทัศน์นี้นะครับ จัดขึ้นภายใต้โครงการของโปรเจกต์ สิบสี่ จากสสวทนะครับ นักเรียนสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่บนจอได้เลยครับ ถ้านักเรียนพร้อมกันแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันได้เลยครับ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องที่สนุกมากเลยนะคะ คือการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าจากประโยคสัญลักษณ์การบวกค่ะ ต่อไปเราจะค่อยๆฟังแล้วก็ทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆดูประโยคสัญลักษณ์การบวกนี้นะคะ สองบวกสามเท่ากับห้า หากครูนะคะนำมาเขียนในแผนภาพค่ะ เด็กๆก็จะเห็นว่า สอง กับ สาม เป็นส่วนย่อยนะคะ ส่วน ห้า นั้นเป็นส่วนรวมนะคะ เราจะสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ การบวกนี้ในรูปของประโยคสัญลักษณ์การลบได้ว่า สาม เท่ากับ ห้า ลบด้วย สอง สอง เท่ากับ ห้า ลบด้วย สาม ค่ะ ประโยคสัญลักษณ์การบวก สอง บวกจำนวนใดเท่ากับ ห้า ถ้าเกิดว่าครูนะคะนำมาเขียนในรูปของแผนภาพดังเดิมนะคะ จะได้ว่า สอง และตัวไม่ทราบค่าเป็นส่วนย่อย ส่วน ห้า นั้นเป็นส่วนรวมนะคะ เราจึงสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์การบวกนี้นะคะ ในรูปของประโยคสัญลักษณ์การลบได้สองแบบค่ะ คือ จำนวนใด เท่ากับห้าลบด้วยสอง หรือสอง เท่ากับห้าลบด้วยจำนวนใดนั่นเองนะคะ แล้วประโยคสัญลักษณ์การบวกนี้ล่ะคะ เจ็ดพันห้าร้อย บวกกับจำนวนใด จะได้เท่ากับ หนึ่งหมื่น นักเรียนลองสังเกตดูนะคะจากประโยคสัญลักษณ์การบวกนี้ นักเรียนคิดว่าจำนวนใด ที่เป็นส่วนย่อยจำนวนใดที่เป็นส่วนรวมคะ จะเห็นได้ว่า เจ็ดพันห้าร้อย และจำนวนใดนั้นเป็นส่วนย่อยนะคะ ส่วน หนึ่งหมื่น ที่เป็นผลบวกนะคะเป็นส่วนรวมค่ะ จากประโยคสัญลักษณ์การบวกนี้นะคะ เราก็จะสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบนะคะ จากความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบนะคะจะได้ว่าจำนวนใดเนี่ยนะคะ มีค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่น ลบด้วย เจ็ดพันห้าร้อย ค่ะ จำนวนนั้นจึงคือ สองพันห้าร้อย นั่นเองนะคะ ดังนั้นจำนวนใดจึงมีค่าเท่ากับ สองพันห้าร้อย ค่ะ ประโยคสัญลักษณ์การบวกนี้บ้างล่ะคะ ครูค่อยๆเพิ่มเลขขึ้นแล้วนะคะ สามล้านสองแสนสี่หมื่นหกร้อยห้าสิบ บวกกับจำนวนใดนะ จะได้เท่ากับ แปดล้านแปดแสน จากประโยคสัญลักษณ์นี้นะคะนักเรียนลองสังเกตดูค่ะ ว่าจำนวนใดเป็นส่วนรวมจำนวนใดเป็นส่วนย่อย นักเรียนจะเห็นได้ว่า สามล้านสองแสนสี่หมื่นหกร้อยห้าสิบ นี้นะคะกับจำนวนที่เราไม่ทราบค่าเป็นส่วนย่อยค่ะ เมื่อรวมแล้วจะเท่ากับส่วนรวมคือ แปดล้านแปดแสน เมื่อเราใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบจะได้ว่าจำนวนใดนั้นเท่ากับ ส่วนรวมนะคะ ส่วนรวมนะคะลบด้วยส่วนย่อยอีกส่วนหนึ่งค่ะ จึงได้ว่าจำนวนนั้นก็คือ ห้าล้านห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบ ค่ะ จำนวนนั้นมีค่าเท่ากับ ห้าล้านห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบ นั่นเองนะคะ อย่าลืมนะคะ การที่เราจะหาส่วนย่อยส่วนหนึ่งนะคะทำได้โดยนำส่วนรวมนะคะลบด้วยส่วนย่อยอีกส่วนหนึ่งค่ะ ต่อไปเราลองมาดูตัวอย่างที่เป็นโจทย์ปัญหากันบ้างนะคะ สวนแห่งหนึ่งปลูกกุหลาบจำนวนหนึ่งค่ะจำนวนหนึ่งนี้ก็คือตัวที่เรายังไม่ทราบค่านะคะ และปลูกทานตะวันอยู่ สามแสนสี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อย ต้น สวนแห่งนี้มีกุหลาบและทานตะวันรวม เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพันแปดร้อย ต้น สวนแห่งนี้มีกุหลาบและทานตะวันรวม จำนวนนี้จึงเป็นส่วนรวมนะคะ ส่วนจำนวนต้นทานตะวันและจำนวนกุหลาบที่เรายังไม่ทราบนั้นเป็นส่วนย่อยค่ะ คำถามอยากทราบว่าจะมีต้นกุหลาบทั้งหมดกี่ต้น แปลว่าเขาต้องการให้เราหาส่วนย่อยส่วนหนึ่งที่หายไปนะคะ จึงเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์จากโจทย์ปัญหานี้ได้ว่า จำนวนใด บวกด้วย สามแสนสี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อย จะเท่ากับ เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพันแปดร้อย คะ จำนวนใดบวกด้วย สามแสนสี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อย เท่ากับ เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพันแปดร้อย เมื่อเราใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบ เราจะได้ว่า จำนวนใดเท่ากับ เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพันแปดร้อย ลบด้วย สามแสนสี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อย ดังนั้นจำนวนนี้จึงมีค่าเท่ากับ สี่แสนเก้าพันเจ็ดร้อย จำนวนนี้ที่เราหากันนะคะก็คือมีต้นกุหลาบทั้งหมด สี่แสนเก้าพันเจ็ดร้อย ต้นนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาสรุปบทเรียนตอนนี้กันนะคะ การหาค่าของตัวไม่ทราบค่าจากประโยคสัญลักษณ์การบวก เราอาจใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบมาช่วยในการหาคำตอบได้ค่ะ
สำหรับภาระงานในวันนี้นะครับ ภาระงานแรกให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดเรื่องการหาค่าของตัวไม่ทราบค่า จากประโยคสัญลักษณ์การบวกในลิงก์ Google Form ที่คุณครูส่งให้ หรือว่านักเรียนจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนจอได้เลยครับ และภาระงานที่สอง คือให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ สองจุดหก ในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ของสสวท หน้า สามสิบ ถึงหน้า สามสิบเอ็ด ครับ สำหรับการเรียนออนไลน์ในวิชาคณิตศาสตร์วันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในตอนถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ